ไข่มุกแห่งความปรารถนา ในทะเลลึกที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลนานาชนิดมีอาณาจักรใต้น้ำชื่อว่า มารีนา ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของนางเงือกผู้หาญกล้าชื่อว่า เซเรนา เซเรนาเป็นนางเงือกที่มีความกล้าหาญและเป็นที่รักของทุกคนในอาณาจักร วันหนึ่งเซเรนาได้รับภารกิจสำคัญจากราชินีเงือกให้ไปตามหา ไข่มุกแห่งความปรารถนา ซึ่งเป็นไข่มุกที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ในการทำให้ความปรารถนาเป็นจริงแต่มันก็เป็นที่ต้องการของเหล่าร้ายเช่นกันเซเรนาต้องออกเดินทางไปยังทะเลลึกที่เต็มไปด้วยอันตราย ในการเดินทางของเธอเซเรนาได้พบกับเพื่อนใหม่เช่น ไข่ ปลาการ์ตูนผู้ฉลาด อควา ปลาหมึกยักษ์ย้ายที่มีหัวใจอ่อนโยน และมาริสา แมงกะพรุนที่สามารถเปล่งแสงในความมืดทั้งสามได้ร่วมกันช่วยเซเรนาในการค้นหาไข่มุกแห่งความปรารถนา ในระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายมากมายเช่นฝูงฉลามที่ดุร้าย แมงมุมทะเลที่มีพิษร้ายแรงและหมอกพิษที่ปกคลุมไปทั่วทะเลลึกแต่ด้วยความกล้าหาญและการทำงานเป็นทีมพวกเขาก็สามารถผ่านพ้นอันตรายมาได้ ในที่สุดเซเรนาและเพื่อนๆก็พบกับถ้ำที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทรถ้ำนี้เป็นที่ซ่อนของไข่มุกแห่งความปรารถนาแต่ในถ้ำนี้ยังมีคราเคน ปลาหมึกยักษ์ย้ายที่เป็นผู้เฝ้าไข่มุกเซเรนาและเพื่อนๆต้องต่อสู้กับคราเคนเพื่อที่จะได้ไข่มุกมา หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดเซเรนาใช้ความกล้าหาญและปัญญาในการเอาชนะคราเคนและในที่สุดเธอก็สามารถนำไข่มุกแห่งความปรารถนากลับมาได้ เมื่อกลับมาถึงมารีนาราชินีเงือกได้ขอบคุณเซเรนาและเพื่อนๆสำหรับความกล้าหาญและการทำงานร่วมกันไข่มุกแห่งความปรารถนาถูกใช้ในการทำให้ทะเลกลับมาสงบสุขอีกครั้งและมารีนาก็ได้กลับมาเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองและสงบสุข เซเรนาและเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและการทำงานเป็นทีมสามารถทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้และพวกเขาก็ได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป